ผมอยู่ต่อ
เอาเปล่าพี่ขาว
เปิดได้นะพี่ประตู
อ๋อ
ปิดห้องของแล้ว
ตัวสองตัวข้างบนอ่ะ
ระวังนะระวัง
นะพี่จะตั้งป้อมปืนก่อนแป๊บนึง
โอเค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 ครับตอนนี้บ้านเราโดนบุกอยู่นะท่านผู้ชม
เก็บบันไดไม่ได้เงี้ยทะลุอย่างเงี้ย
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยหลบพี่หน่อยหลบเท้าหลบ
พี่ใครก็ได้แบบขึ้นปิดประตูขึ้นปิดประตูแล้วก็ไปโยนระเบิด
เดี๋ยวให้พี่เอ็มเหยียบหัวดิ
โยนของทิ้งเลย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โยนของทิ้งฮัลโหล
โยนเหรอพี่เอ็ม
โยนทำอะไรไม่ได้โยนเลย เราได้แค่สู้อย่างเดียว
ป้อมปืนมีลูกไหมเนี่ยพี่เอ็ม
ไปเลยเอาแค่ปืนน่ะ
ขาวกดยังพี่ขาว
พี่ขาวกดป้อมปืนก่อน
แค่ปืนน่ะ
กดแล้วก็เปิดประตูขึ้นมายิงข้างบน
เดี๋ยวหาเสื้อก่อนไว้หาปืนหากระสุนเนี่ย
เปิดนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ยังไงเราก็สู้ไม่ได้มันมาอย่างเงี้ยมีระเบิดตีโฟทำอะไรวะ
ซีโฟเลยเหรอ เย็ดเค
AK ตะไนดีโฟเกาะไงใหญ่สู้ไง
สวยพี่ขาวถึงผม
ปิดทันปะ
คูดาว200แน่
ไอเห็นอยู่นี่เห็นอยู่นี่เห็นอยู่
เฮ้ยเรามี F1 อยู่นี่
แม่งอยู่หน้าป้อมปืน
F1 อยู่ตรงมัน
พี่ขาวเปิดดิพี่ขาวเปิดดิ
แป๊บนึงปิดนี่ก่อน
เปิดเตียงไม่ได้อ๋อเตียงแตกก่อน
เดี๋ยว
แม่งอยู่บนบ้านตัวหนึ่ง
เย็ดเป็ด ไม่น่ารอดอ่ะพวกเรา
แล้วผมจะปาระเบิดพี่
M2 เลยเหรอ
เออ
ไอ้ตั้ง วิ่งลงไปหนึ่งล้มหนึ่ง
เข้าไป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  โอ้ยแม่ โหยขวางทางไอ้เหี้ย
M2
M2 หรือ
โอ้มันรู้ตั้งนานแล้วมา M2 อ่ะ มันรู้ตั้งนานแล้วตั้งแต่มันยิงป้อมปืนกับ M2
โหยเอ้ยแม่งเมื่อกี้พี่จะเฮ้ยมีไอ้ใครขึ้นขวางพี่หน้าพี่วะ พี่ใส่ลูกซองเลยเหี้ยเมื่อกี้
แม่งมันดักข้างนอกตัวเข้าไม่ได้ นี่คืออะไรนี่คือ
มันล่อมันล่อมันล่อ
ปิดประตูได้ไหม ตั้งป้อมปืนไว้ตรงไหนนะ
ต่ออย่างพี่
มันล่อได้พี่เอ็ม
แล้วไปตั้งทำไมอ่ะทำไมไม่ตั้งข้างในอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ไปตั้งชั้นลอย
ไม่ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ลอยแล้วจะไปตั้งชั้นลอยทำไม
ไม่อยู่ชั้นข้างในในบ้าน
มันอยู่ตรงข้างบนโต๊ะซ่อมอ่ะพี่
นั่นแหละตรงนั้นน่ะมันล่อได้ไม่ใช่
มันมีป้อมอยู่ในห้องสองป้อมอ่ะวางได้ไหม
ตั้งตรงไหนอ่ะตั้งชิดกับกำแพงเลยไหม ถ้าเกิดไม่ชิดถ้าป้อมปืนอ่ะไม่ชิดกับกำแพงอ่ะมันยิงขึ้นไปมันก็ติดนะ
ใช่
ต้องชิดกำแพงเลยนะตรงนั้นอ่ะ
มัน ไอสัตว์
จบแล้วไอ้เหี้ยโยนของทิ้งดิ
กวน
สัตว์เอ้ยไม่ใช่เอเคจะไปยิง
Hello my friend.
Hey guys.
What's up man?
โอ้ยมันเพิ่งได้มาจากเครื่องบินเมื่อกี้แน่เลย
เย็นแม่บ้านแม่งกับบ้านเราก็รู้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยบ้านเรานี่ไม่มีการพัฒนาเติบโตเหี้ยอะไรเลยแต่
<laughs> เดี๋ยว มันอยู่หน้าบ้านเราปะตอนเนี้ย
มันอยู่บนบ้าน
บนบ้านหมดเลยเหรอ
ตัวนึง ข้างนอกนะข้างนอกตัวนึง
เข้าไม่ได้เลยสัตว์เข้าไปแม่งก็โดนยิงตายโดนยิงตายเนี่ย
ใครก็มันตกห่วงได้ปะ
เอาไงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหหลังเลยพี่ <laughs> พี่เก่ง มัน
หยาม
แล้ว
มึงหยามเกลียดกูมากเลยนะไอ้เวน
มันเลยอีกแล้ว
เตกาแฟ
จอนขอลูกซองหน่อย
เนี่ย จำ
ไอ้ลูกซอง
บทเรียนไว้ว่า
เราจะได้ยาโจรสลัดแล้วรอบนี้
สร้างบ้านอย่างนี้ ไม่ถึงโจรสลัดก็เถอะไอ้เหี้ยถ้าเกิดสร้างบ้านอย่างนี้นะครับ
ไม่ไหว
ยังไงก็แตก
ทีแรกอะพี่คิดว่าคงจะไม่รอดถึงวันนี้
เอายังเปิด
ผมคิดว่าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอย่ามาตอนอย่าแตกตอนแค่นั้นพอไม่ได้จะไป
โอ้โหเฮียปิดตู้ เจ็บหนักโอ้โหคูดาวเป็นร้อยเลย
เฮ้ยเปิดประตูมาช่วยหน่อยเปิดประตูมาช่วยหน่อย
พอเดี๋ยวผมปิดประตูนี้ก่อนค่อยผมดึงพี่อยู่นะ
โอ้ยมันไม่แตกว่าเมื่อกี้เข้าหัวเลยนะลูกซองอ่ะ
ลูกซองมันไม่มีผลหรอกไอ้เหี้ยลูกซอง ไม่ไหวหรอกลูกซอง
ปืนอยู่ไหนวะเนี่ย ประตู
เฮ้ยไหนเราก็ไหนเราก็จะโยนของที่เราบวกกับแม่งเลยไหมอะ เอาปืนบวกกับมันอะ เราต้องกลายเป็นราชาโจรสลัดกันแล้วเนี่ย
ลูกซองหมดบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่เปิดแล้วกันแล้วเองก็จัดการ
ต้องเอาปืนไอ้เนี่ยยิง
เข้าหัว
อย่าลูกซองยิงอย่าลูกซองยิงเอาปืนที่มันยิงระยะไกลยิงมันตายเหมือนกันถ้าเราช่วยกันยิงอ่ะ
เอาปิดประตูแล้วทันไหม
ตาย
เรียบร้อยกูปิดประตูได้เว้ย
ประตูไหนเนี่ยประตูข้างบนน่ะนะ
ข้างบน
ตายคนแรกเลยเมื่อกี้ <laughs> ตั้งแต่คนแรกเลย what the fuck
เยียบโอเคครับเดี๋ยวผมขอวิ่งกลับบ้านก่อนนะฮะ โอเคครับผมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เราจะอยู่กันได้ไม่นานนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้อง <laughs> ไปแล้วฮะ ของตามพวกมันไม่ทัน
บอกให้ย้ายบ้านเลยไอ้สัตว์ไอ้นี่ทำไมไม่ออกไปหมาวะ
ไม่มีอะไรเหลือแล้วบ้านเรา กระสุนหมด
ต้องทำกระสุนเล็ก ลูกเล็กก็จะยิงสู้ M2
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนปืนแม่งหมดทุกอย่างเลยไงวะเนี่ย โอ้โห ลูกปืนเล็กไม่มีเลยอะพี่เอ็ม
อยู่นี่ไงมาเอามา
โอเคโอเค
ข้างในเอนู่นตรงนู้นอ่ะ เข้าไปเอาของข้างใน
ปืนตะปู <laughs> ปืนตะปูก็มีไว้เหี้ย สัตว์เอ้ย ปืนตะปูก็มา
โอ้เย็ดแม่ M249 พ่อมึงไงแบบ
ไอ้เหี้ยของมันโหดจังวะ
ไม่โหดได้ไงแม่งยิงฮอ
ใช่ยิงทุกวันเลยนะพี่นะ ยิงแบบว่ายิงทุกวันเลยอะ
โอ้โหนัดเดียวกูก็ล่วงแล้วไอ้เหี้ย
จริงกูซะยับ
มันอยู่ไหนวะตอนเนี้ยพวกมันอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านใช่ปะ โหมีแต่กระสุนไฟไว้เหี้ยปืนเล็ก
ป้อมปืนแตก
เฮ้ยป้อมปืนเลงใครวะ
ออกไปปิดประตูได้ออกไปปิดประตูได้ไหม
เฮ้ยป้อมปืนไอ้เหี้ยป้อมปืนนี้กระสุนหมดแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลปิดประตูหน้าบ้านได้ไหมครับฮัลโหล
ให้เราแป๊บนะ
เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนป้อมปืนอ่ะ เดี๋ยว
อ้าวแล้วอันนี้พี่เอ้ย อันนี้พี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายหนึ่ง
หน้าแหกเลยยืนไอ้นี่วง
พี่ล็อกไว้นะผมจะออกไปปิดประตู
เอ้ย
เฮ้ยมันยังมากำลังดึงเพื่อนมันอยู่
ขึ้น
โอเคครับตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับบ้านเราฮะมันเจาะมาเรื่อยแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะพี่
ลูกซองไม่มีอ่ะกูอยากได้ลูกซองอ่ะไอ้เหี้ย
พี่เก่งมาลูกซองโต
ลูกซองเกลี้ยงเลยสัตว์
เนี่ยอยู่นี้นี่ลูกซองอยู่ที่ไอเนี่ยพี่มาดิ
ยาว
พี่
โอ้แม่ศพพวกเราแม่งเกลื่อนเลยวะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน มาพี่นี่
จัดลูกซองไฟ
เนี่ยพี่มาอยู่
ดู
โอ้โห
เนี่ยพี่
นัดเดียว
นี่กระสุนมีกระสุนตรงนี้มีกระสุนตรงนี้มี
นัดเดียวแตก
ตรงนี้แค่นั้นแหละพี่
เต็มเลย นี่กระสุนตรงนี้เต็มเลย อ๋อหมายถึงมันจะพังเหรอ
ตอนโหลดเรียบร้อย
ไอสัตว์มันเอา M2 ยิงเลยว่ะ
เย็ดเป็ด เออถ้าเปิดว่าปืนยิงมันได้อยู่นะเว้ยพี่
ปิดตัวนี้ก่อนพี่ปิดตัวนี้ก่อนพี่ปิดตัวนี้ก่อน
เออเอามาก่อนเอามาก่อน
ตรงเนี้ยได้ไหม
กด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 เออกดก่อน
เอากดแล้ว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 
เดี๋ยวรอกูด้วยกูรอกูด้วย
เดี๋ยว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 
เอาเร็วติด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 
เฮ้ย เดี๋ยวพึ่งนะเรา
มันตีลูกตาม
เอาเลยเอาเลยพร้อมพร้อม
เดี๋ยวขึ้นมาอยู่บนขึ้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เปิดเลยไหม กดแล้วเปิดเลย
ขึ้นมาอยู่บนนี้ขึ้นมาอยู่บนนี้ ให้ป้อมปืนยิง
แทงไงแทง
เอานะเปิดแล้วนะ มีลูกปะเนี่ยฮัลโหล
เปิด
มี
โอเคโอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
แตกอ่ะ
อย่าบังอย่าบังป้อมปืนนะอย่าบังป้อมปืน
อ่า
หนึ่ง หันไปพร้อมกันหันไปหันไปหันไปเล็งมัน
ไป มีสี่นัด
หนึ่ง
โอเค
สองแล้วรอมันใส่ลูกกระสุนใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วเปิดยิง โดนโดนตายมึงตาย
เอ้ยโอเคโอเคเอ้ยรออีกตัวนึงอีกตัวนึง
มี
ไม่ตัว
เฮ้ยถอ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 ยพี่ลงไปดิลงไป
ถอยถอยถอย
ลงไปเองลงไปดิบีมโถเอ้ย
เฮ้ยปืนไฟเผาปืนไฟเผา
เผามันไปเผาเจ็บหนักเจ็บหนัก
โอ้ยติดติดติด
ปืนไฟเผาปืนไฟเผา
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเก็บเรียบเลยสัตว์
ตายไหมน่ะมันตายเพราะปืนไหมน่ะ
ไม่เหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
เพื่อนมันมาเติมเรื่อยๆเลยว่ะพี่
ปั๊มยาอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงแม่งไม่ตายวะไอ้สัตว์หมั่นไส้ไม่มีเสื้อผ้าด้วยแหละไอ้เหี้ย
เชี่ยเมื่อกี้นี่แม่งดันไม่
ปิดตัว พี่ใครขยายป้อมลูกซองไปแปะมันแล้ว
เรียบร้อยแตกไปอีก
เอ็งอยู่ไหนนอกบ้านเหรอ
นอกบ้านเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยเจ้าผมไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้หรอกมันดักหน้าบ้านเลยสองตัว
ใช่มันดักหน้าบ้านแต่ว่าป้อมปืนมาโดนเนี่ยเมื่อปืนยิงตายสองตัวแล้วพี่ ไอ้ประตู
เอ้ยแล้วผมเอาปิดข้างนอกไปแล้ววะป้อมไอประตูข้างนอกอ่ะ
ไม่ ได้ออกไม่ได้แล้วพี่
อ๋อมันขวางอยู่มันขวางอยู่
มาแล้วสไนมาแล้วสไนมาแล้วสไนมาแล้ว
นี่ไงยิงกันนะจิ้วจิ้วจิ้วนะ
สไนยิงแล้วสไนยิงแล้ว
ต้องปิดประตูข้างบนกับข้างล่างให้ได้อ่ะคือจบ
ข้างบนมันระเบิดไม่ใช่เหรอพี่ปิดไปแล้วปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ต้องปิดใหม่อ่ะ
อ๋อโอ้โหเฮียยากนะ ยากเลยแหละ
คนแปะโค้ดล็อกอ่ะคนหนึ่งติดอ่ะ
ก็ต้องทำไม่ได้อ่ะ
โหยากอ่ะนะโคตรยาก
ยากยากจริง มีคนวิ่งกลับไปไหนไม่รู้อะพี่
เอาระเบิดเพิ่มป่ะ
ไม่ซ้ำกูไหลเว้น
ทีมมันก็
ผมปิด
stream เหมือนกันไอเนี่ย stream พี่เข้าไปดูช่องมันอยู่
ประตูแล้วพี่ผมปิดประตูแล้ว
มันทำอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่เมื่อคืน
เอ้า ไหนบอกปิดสองประตู
ก็ประตูเดียวเรื่องมันติดไง
อ้าวเฮียแล้ว กูจะออกไปไงวะเนี่ย
อันนี้คือออกไปคือมันเข้าห้องวิวเลย
ได้แล้ว เข้าห้องบิวแล้ว
อ้าว
ประตูบิวปิดหรือเปล่าเมื่อกี้
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วผมปิดแล้วผมปิดแล้วผมปิดแล้ว
พี่
ปิด
ปิดได้ประตูเดียวนะ
ไม่น่าได้ เฮ้ยสวยพี่สวย วิ่งออมไปเรื่อยๆเลยว่ะพวกนี้
มันเราทำอะไรไม่ได้จริงๆถ้าเราอยู่ได้แค่นี้
แล้วลูกซองเมื่อกี้ของเราไปไหนหมดสองร้อยว่ะ
โยนของยังอ่ะ
โยนไม่ทันแล้วพี่มันเข้าไปห้องนั้นแล้วไง
โหล โยนเลยโยนโยนเดี๋ยวนี้
มีแต่ของในห้องสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไอห้องนั้นอ่ะพี่โยนไปแล้วตั้งแต่รอบแรกแล้วไม่รู้มันเก็บทันหรือเปล่านะ
มัน น่าจะเก็บทันแหละ ของในห้องสี่เหลี่ยมของสำคัญโยนมาเลย
ตอนนี้มันอยู่ตรงเตาเรา
โอ้ยพี่โยนซันเฟอร์โยนอะไรทิ้งมาตั้งแต่แรกแล้ว
มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
F1 ไม่มีพี่หมดแล้ว F1
ไอ้เหี้ยมัน
คา F1 ปลาแม่งเฮีย
<laughs> คราฟได้ปะคราฟได้ปะ
ความจริงอะ
M1 อะ
ยังเราได้อยู่
ลูกเล็กก็ได้ลูกเล็กก็ได้ระเบิดลูกเล็กอะ
แล้วระเบิดกว่าแล้ว
หัวเล็กอะ
แบนแคนเล็กอะนะ
เออขาปลาแม่งเฮียปลาเรื่อยๆคน
ผมปาพี่
ละอันเนี่ยปลาไปยังไงมันก็ต้องหลบอะตรงนั้น
ผมปาไป ที่ผมปา F1 ไปยังแม่งตายไปแล้วตัว
ไอ้เหี้ยประตูเหลือ209ไอ้สัตว์
ก็รอ
เวรแล้ว
ซ่อมได้ป่ะซ่อมดิ
กูแล้วยิงเลยอ่ะ
ซ่อมไม่ได้มันโดน damage อยู่มั้ง
เอ้ยมันต้องใช้อะไรซ่อมอ่ะเรื่องปกติอ่ะ
ใช้เหล็ก
มันซ่อมไม่ได้อะตอนเนี้ย
มันก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟปะวะไอ้เหี้ยฮะ มันก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟปะวะ มันโดน damage มันซ่อมไม่ได้ตอนเนี้ย
มันซ่อมไม่ได้ตอนเนี้ย
ต้องถอดแปะใหม่ไอ้เหี้ย
โอ้โหเค
เย็ดแม่อยากยิงแม่งชิบหายเลย
ไม่ทันหรอก
เอาไงอ่ะเปิดป้อมปืนดิ
เรื่องนี้ก็มีด้วยว่ามัน
เฮ้ยเอ็งกำจัดศพก่อนนี้เดี๋ยวพี่ยิงติดศพเอ็งกำจัดศพทิ้งก่อน
ชิบหายเลย
เมื่อกี้พี่ยิงติดศพพี่ค้าวบ้าง
ลูกแม่งไอ้ขี้
ปากดีนะไอ้หลังไอ้สัตว์
ยังไงตอนนี้มันก็เข้ามามันยิงประตูแตกมันก็เข้ามาตรงนั้นไม่ได้มีป้อมปืนไฟอยู่
โอ้ยสัตว์ โอ้ยสัตว์
เนี่ย
ถ้าพี่
สอง
ยิงผมปิดได้ป่ะ
อะไรนะ
มันจะอยู่ผมจะอยู่ถึงปิดไหมวะเหี้ยเอ้ย
เอ็งต้องหามุมให้พี่ยิงเว้ย
ป่าพี่ต้องยืนตรงนั้น
เอ็งต้องยืนกันสองคนอะบังพี่ไว้อะเพราะพี่ใช้ AK ไงเข้าใจป่ะเข้าใจอารมณ์ป่ะให้มันยิงเองสองคนแล้วพี่จะเองยืนให้เหลือช่องกลางไว้พี่จะยิงหน้ามันโอเคป่ะ
โอเคได้
เอ็งออกมาเด็กอีกคนนึงอะบีม
ใช้แต่คอนเดียวเนี่ย
เออ
<laughs> โลมนุษย์
พี่อยู่ไหน
เออ
เหี้ย
เอาดิเอ็งยืนเอ็งเออสองคน
ใส่เกาะยังอ่ะใส่เกาะยังอ่ะ
เอ็งยืนติดกันหน่อยเหลือระหว่างหัวไว้หรือยืนระหว่างหัวไว้
พอ
ไม่เพิ่งเอ็งยืนใกล้กันดิใกล้กันอย่าเหลือตรงกลางเยอะอย่าเหลือตรงกลางเยอะ
ยัง
เออ เดี๋ยวนึงดูเชิงกันบีมเหยียบไปใกล้ใกล้ไอเลยเหยียบไปใกล้ไอเหยียบด้านซ้ายเออ
พอยัง นะ
มาแล้วแหละเออดี
พร้อมยัง
เอ็งห้ามกระดิกหัวเลยนะเว้ย
ห้ามโยกนะ
เออห้ามโยกหัวเลยนะ
ถ้าสมมติแต่โยกปิดประตูก่อนค่อยโยก
เออ
เก็บปืนผิดไอ้สัตว์เอ้ย
เอายัง
เดี๋ยวละ
เอายัง
พี่ยัง
กูลุ้นเร็วๆเหี้ย
เอาเลย
เออ
เร็วเอ้ยเออเหลือที่ว่างเอ้ยติดเกินเดี๋ยวหัวแตก
ให้บารกัน
โอ้โหติดเกิน
ปีมันซ้าย
เออห้ามกระดิกหัวนะเว้ย
พร้อมยัง
เออพร้อมแล้ว
เอาแล้ว
1 2 3เล็งบนฝานะ
เออ โอ้ยเหี้ยมันไอ้
มันดีกว่า
เออเหี้ยบ้าน
ปิดได้สองบานแล้ว
ไอ้เหี้ยบ้านไอ้เหี้ยขอโทษทีพี่ขาวดึงมาหน่อยพี่ไอ้เหี้ยมุมพี่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่มุมนั้นหรอพี่ไม่เห็นนี่เหี้ย
ปิดไฟด้วยแหละ
เปิดมายังไงสองกูตกใจโลกมนุษย์กู
มันเห็นขาเราก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ข้างบน
เออมันใกล้เกินไปวะไอ้เหี้ยโทษทีวะไอ้
แล้วป้อมปืนที่วางใหม่ตรงเนี้ย
ใช่มันใกล้เกินไปพี่มันเห็นขาเราก่อน
เอเคอยู่ไหนวะพี่เอเคอ่ะพี่เขาเอเค
ในกล่องในกล่อง
เดี๋ยว
มีป้อมปืนลูกซองอีกไหมป้อมปืนลูกซองแปะตรงนั้นน่ะแล้วเปิดประตูป้อมปืนลูกซองยิงเด้งยิงมันอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อย่างลั่นไอ้เหี้ย
ครับป้อมปืนลูกซองได้ไหม
ใครค้าได้บ้างอ่ะว่าเป็นลูกซองอ่ะ
ดูหาในกล่องดูป้อมปืนลูกซองเหลือป่ะ
ไม่ได้ มีแต่ตรงหน้าบิวเนี่ย
เอา
โอ้ย
พีเอ็มโอ้โห
<laughs> พี่กำลังจะกะนี่
โถ่เอ้ยผมโดนลูกหลงไอ้พี่หนึ่งลูกเลยอะเมื่อกี้
แสดงว่าเมื่อกี้นี้ M ตัว M2 ที่ถือฮอแรกแม่งตายแล้ว
ไม่เอาป้อมปืนลูกซองมาหาป้อมปืนลูกซองมานี่ในบ้านอ่ะ
ผมหาอยู่แป๊บนึงพี่
เกมมายัง
มีอยู่จำได้ ไปเอา airdrop มาเมื่อวานอะ
เกมมาบอกนะ
ไม่มีพี่ ไม่มีแล้ว
craft ได้ปะใคร craft ได้ปะ
ใครครับได้มั่ง
ต้องใช้เกียร์กับเชือกอะ
เอ็งเข้าไปดูในเนี้ยเข้าไปดูได้เออเผื่อมีแป๊บนึงห้องข้างนอก
เอ้ยมีอยู่
เออครับก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมันรวยจัด
มีเกียร์มีเชือก
มันรวยจัดจนมันทำบ้าน raid มันเป็นไทยทั้งหลังนะพี่
เออ craft
โอ้โหเอเค
craft มาสองอัน
ของจริงว่ะ
ใครเรียนแล้วบ้างอ่ะไอ้ป้อมปืนอ่ะ
แล้วก็ craft ลูกดำมาด้วยไอ้ลูกกระสุนมันอะพูดผิด
มันคงขุดฮอจนเบื่อ
ไอ้เหี้ยมุมมันดีกว่าวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ใครเรียนป้อมปืน
มันเห็นขาเราเว้ยพี่มันยิงขาเว้ย
เอ้ยเราปิดได้สองประตูแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
เอ้ยเอาใหม่ไหมเอาใหม่อีกรอบไหม
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
แต่ห้ามใกล้ไปนะพี่ใกล้ไปมันเห็นขาก่อน
ไม่เอ็งไม่ต้องใกล้เอ็งไม่ต้องใกล้
สองประตูอีกแล้ว
อย่าเพิ่งเปิดนะเว้ยอย่าเพิ่งเปิดนะเว้ย
หาของสู้ก่อนหาของสู้ก่อน
เอ้ยอย่าเบียดกันดิเบียดกันอย่างนี้ตายหมดนะ เอามุม
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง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 อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดเลยนะ
เอาให้แบบมุมโอเคอะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อย่าเปิดกันนะ
อย่าเพิ่งเปิด
เนี่ยมันจะอยู่มุมนี้ใช่ป่ะ
ค้อนอยู่ไหนวะ
อยู่มุมขวามุมขวาบน
เออเอาลูกซองมากันไว้อีกหนึ่งป้อมเนี่ยจะได้อุ่นใจโอเคป่ะ
เออป้อมลูกซองอยู่ไหนอะ
เออเอาป้อมลูกซองมากันก่อน
ครับก่อนครับก่อนครับก่อน
รออยู่รออยู่
ถ้าป้อมลูกซองยังไงมันก็ตาย
ไอ้เหี้ยปากตีชิบหายหลังไอ้สัตว์
มึงออกไปเผาแม่ง
เอาในนี้ไม่ได้เก่งเนี่ย
โอ้มึงไงสัตว์
เอาดิพี่
อะไร
เนี่ย
ไม่ต้องเอาอย่าเอาในนี้ดิถ้าเกิดในนี้ถ้าเกิดแผนเราไม่สำเร็จในนี้ก็ไม่มีที่อะไรแล้วนะ
เหลือสองครั้งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหลังเลยหน้าไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
เออหน้าบ้านเนี่ย
ลูกซองใคร
ใช่ใช่เมื่อกี้ทักมาหาพี่พี่ก็หาอยู่เมื่อกี้อะ
แกถามอยู่
อ๋อ
เฮ้ยลูก
เฮ้ย บังแม่งอยู่เลยนั้นคนเดียวไอ้พี่ ไอ้เหี้ยบังแม่งอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
ไม้เมทัลไม้ไม้ไม้หาไม้หน่อย
ไม้ แต่เตามีไหมมีไหมไม่มี
ส่งละส่งละ
ไม้ ดู200
โอ้ไอ้เหี้ยอปี
แค่สามลูกแหละมันของเราไป
โอเคครับตอนนี้มันเอาระเบิดถั่วแปะบ้านเราแล้วนะฮะ
บล็อกไหนบล็อกไหน
เย็ดแม่มึงซื้อร้านไหนวะเนี่ยลั่นทุกดอกเลยไอ้สัตว์
ตัว
เฮ้ยดอกท้ายแป๊กอยู่
เดี๋ยว
เปิดประตูสวนแม่งเหี้ย
ปิดตัวละปิดตัวละ
โอ้เดี๋ยวก็หน้าแหก
นี่กระสุนเล็กในกล่อง
เอาไงเอาไง
พี่เอ็มถือปืน
เป็นขุดตรงนี้เหรอ
กล่องไหนอะ
พี่เก่งพี่เอ็มถือปืนตะปูเห็นแค่
กล่องซ้ายบน
กล่องไหนอะ
ซ้ายบน
ผมอยากเช็คว่าใครมีแท่งบ้างไอ้ใครมีคอนบ้างอ่ะ
พี่เอ็มเห็นแค่ พี่เอ็มถือปืนตะปูไอ้เหี้ย คนโหดไอ้สัตว์
เดี๋ยวคนนี้ตัวเนี้ย
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เป็นเรื่องอะไรเลย
เต็มที่เต็มที่เลยเต็มที่
เล่นเซิร์ฟคูหรือออฟในยิง
เซิร์ฟธรรมดา
เฮ้ยผมมีประตูตรงนี้นะตรงป้อมเนี้ย
โอ้โห
พี่มีประตูตรงป้อมนี้นะ
เดี๋ยวยิงลูกธนูไฟไปที่เบิกทาง
มันเหมือนขุดอ่ะ เอามาขุดมา
ไอ้เหี้ยขุดมันรู้ว่าบิวเราอยู่ไหนดีกว่าไอ้สัตว์
เอาไงอะเอาไงมันขุดเหรอตอนนี้มันขุดอยู่เหรอ
ไม่ได้เหล็กอ่ะข้างบนเหล็กอ่ะขุดไม่ได้
ไม่หินตรงเนี้ยพี่หินตรงป้อมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยตรงห้องเนี้ย
อย่างนี้
มันจะออกหรือเปล่า
มันทุบกล่องมันทุบกล่อง
เออ
เมื่อกี้เสียง
มันทุบปูนนะพี่เมื่อกี้
ปูนไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้มัน
เออ เอาไงอ่ะเฮ้ยเอาไงถาโถมเปล่าถาโถมเปล่า
มาดิถาโถมดิ
ไปดิไปดิ
เหี้ย
ไปเป็นชุดๆไปเป็นชุด
เออไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยมนุษย์ชีเปลือยจงเจริญเว้ยชาวจรไป
โอ้ยสัตว์แม่
ไปตาย
นะ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
เฮ้ย
ไปเปิด อย่าเพิ่งนะมีประตูนึง
ปิดก่อนปิดก่อน
เสีย ไม่พี่
ปิดประตู
ถ้าปิดอ่ะมันแน่นเลยนะมันเข้าไปอัดกันแน่นเราตายแน่
โอเคโอเค
คนเอ้ยไอ้เพิ่งฟังแผนก่อนฟังแผนก่อนถ้ารอดคนหนึ่งปิดประตูด่วนเลยนะโอเคป่ะ
อยู่ตรงขวาดูตรงขวานะ ดูตรงขวานะ
ไปเสียชีพอย่าเสียสัตว์ไปเว้ย
เออรอคนหนึ่งรอปิดดิ
ยังไงก็ต้องมี
ผมรอไป
เอา
โอเค
คนสุดอ่ะพี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มรอปิดพี่ปืนตะปูไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเยอะ
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
หนึ่ง
สอง
สองสามเปิด
โอ้ยเฮียจะล้มแล้วจะล้มแล้วโอ้โห
ไม่ทัน
โอ้พี่เอ็ม
โอ้โหเอเคอะไรวะ
สวยสวยพี่
เปิด
ปิดทันปะ
เปิดขึ้น
เห็นหัวแล้วยิงไม่ทัน
ลงไม่ได้มันต้องรอให้มันสุดก่อนวะ
ไอ้เอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเอาไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ ถาโถมมึง M2 นี่เวนี่เหี้ยหลังเลอเหมือนเวรกรรมเลยนะพี่นะโอ้โห triple เลยไอ้สัตว์ พี่เก่งยังนอนอยู่อ่ะพี่เก่งอ่ะ
นอนอยู่นอนอยู่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตอนเนี้ยปิดผมปิดประตูได้ปะ
ไม่นอนนอนอยู่อ่ะไม่มองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ เอาไงดีวะทุกคน ไอ้คนนึงปิดประตูนะพี่ไปดูพี่ดูไงฮะ
ไม่ถ้าเกิดมีป้อมลูกซองมันตายเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อประตูปิดอยู่ เอ้ยอย่าเปิดเอาเปิดทำควยอะไรเอา
ใครเปิด
ๆป่า
โอ้โหเฮ้ยยังไม่ได้เก็บปืนเลย
นี่ไงนี่ไงไอ้ นี่ไงไอ้หน้าหมา
เอาไอ้
เหี้ยมึงดิ้นดิ้นแดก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 เลย ใครเปิด
ไอ้เหี้ยใครเปิดบันไลแล้วเนี่ยบันไลเอ้ยประตูนั้นปิดทันปะ
โอ้ของกูยังไม่ได้เก็บ
เออเหี้ย AK กู ท่านผู้ชมบ้านแคมป์เหล็กไฮสัตว์เย็ดเค พ่อมึงเหอะ
หลังครับ เป็นไงดีตายไหม
โอ้มึงคิดว่าบ้านพวกกูรวยขนาดนั้นเหรอวะไอ้สัสถามจริงอ่ะ
โอ้มันM2ยิงพี่เอ็มตายแล้วไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเดินเลย
ฮัลโหลไอ้ ผมเรียนแค่ AK ท่านมาบอกผมเรียนทุกอย่างใช่ที่ไหนวะ
ไม่ได้บอกเลยบอกว่าเรียนแฟนแคน
ใช่เออพี่ลืมดูเลยเมื่อกี้พี่ได้ดูได้เรียนไปหรือเปล่า
เหี้ยหลังบ้านมันอยู่ไหนพี่เอ็มมันอยู่ไหนวะพี่เอ็ม
โจ้เรียนพี่บอกแกไม่ได้ยิน
แอบตรงนี้ได้วะกันลงยิงปังเลย
โอ้หัวนัดเดียวอ่ะนัดเดียวหัวนัดเดียวนั่น
อู้สไนด์โอ้โหยัดแค่เจ็บ ล่วง AK นี่หว่าเหี้ย
ฟังพวกแกอยู่ วันนี้ไปเล่นไม่นานแล้ว
ไม่ค่อยว่างช่วงนี้เลยมาช่วงนี้แข่ง
ไอ้เหี้ยเคโคตรเซ็ง
หน้าบ้านแม่ง
มันอยู่ไหนวะตอนนี้พี่มันอยู่ไหนวะ
หน้าบ้านตัว
มีอะไรไปสู้มันได้บ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย สว่านก็พังคุย
ปิดได้ประตูปิดได้ยัง
เฮ้ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะมันอยู่อีกฝั่งนะ
มาเซตสุดท้ายกูแล้วเอาเท่าที่มีนี่แหละ ข้าวอะ
แม่งยังอยู่ข้างในอยู่เลยเว้ย
ข้าวหมด
AK แล้วหนึ่ง AK
บ้านหลังไหนเราโดนเนี่ย
AK ข้างนอก
บ้านหลังไหนเราโดน
โอ้โหเย็ดเค
ตายในบ้านตายในบ้านตาย
มันมีสองตัวมีสองตัวพี่
ผมมีข้างนอกล้มไปตัวนึง
โอ้โหกูมาไวไหม
กูจะปิดประตูเลยเมื่อกี้
ข้างนอกตายไปตัวนึง
โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะบ้านเราก็หายไปแล้วนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็คงจะต้องหยุดไว้แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟใหม่เล่นกันเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย
ไปหา position เลยนะ
เฮ็ดเคแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นเหมือนแบบว่าเวรกรรมของหลังเลยไอ้สัตว์ที่เราไปทำมันไว้แม่งมันแล้วแม่งคราวนี้แม่งเลอ แม่งเลอเราได้แบบว่าเลอแบบหยามเราได้ โอเคครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน
ด่าแม่งไอ้สัตว์
Face to face, I found my pain beneath the lies and broken dreams. Lost the love I had in me, it tore me apart, fade away. I felt so lost, but I held on to what I had. For what it's worth, if you're feeling low, just know that you can. Yes, you can. There's life in love that you hold.